ชายคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับท่านผู้ชมครับสารภาพว่าทำแบบนี้เพราะเลียนแบบมาจากเกม จี ที เอ
เขาเหมือนมีการตะเตรียมการเห็นไหมมีเตรียมชุดไปเปลี่ยนเนี่ยเป็นเป็นการเลียนแบบจากเกมจากภาพยนตร์แล้วก็จากต่างประเทศ
จากกระแสการต่อต้านแล้วก็แบนเกมที่มีความรุนแรง ประกอบกับการโทษว่าเกมเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น ในแง่หนึ่งนะครับมันก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงตามมาหลากหลายข้อเลย ทั้งจากฝั่งที่มองว่าเกมนั่นแหละผิด กับอีกฝั่งหนึ่งที่มองว่าเกมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับเหตุการณ์ความรุนแรงพวกนี้ แต่คำถามก็คือมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่แพะของสังคมเท่านั้น ที่เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะโยนความผิดมาให้เกมทั้งหมดเลย สวัสดีครับ ผมไทยศิลภพและนี่คือ The Generation ครับ เพราะผมเชื่อว่าเกมจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อบันเทิงชิ้นหนึ่งอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเกมกำลังจะมาเปลี่ยนแปลงโลกของพวกเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจะกลายมาเป็นโซเชียลมีเดียที่คนเจเนอเรชันใหม่เลือกใช้ด้วยครับ เลยเป็นที่มาที่ว่าวันนี้นะครับจะนำเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกม หรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับหลายครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกราดยิง หรือว่าการสังหารหมู่ สิ่งหนึ่งซึ่งมักจะกลายมาเป็นแพะรับบาปของสังคม หรือว่าถูกโทษว่าเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอย่างเสมอนะครับ นั่นก็คือวิดีโอเกม โดยเฉพาะวิดีโอเกมที่มักจะมีความรุนแรงอยู่ภายในเกมนะครับ อย่างเช่น Grand Theft Auto หรือว่า Doom เป็นต้น ที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาอ้างนะครับ ว่าเป็นเกมที่เหล่าอาชญากรรมพวกนี้เล่นจนนำไปสู่การก่อเหตุได้ในที่สุด แต่คำถามก็คือมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เหตุการณ์ความรุนแรงเหล่านี้หรือว่าที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเกมจริงไหม แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ผู้คนเริ่มที่จะกลัวว่าเกมอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่มันมีความรุนแรงได้ เดี๋ยววันนี้จะพามาหาคำตอบกันครับ อย่างแรกนะครับต้องพูดถึงจุดเริ่มต้นของความกังวลต่อความรุนแรงภายในเกมก่อนเลย ถ้าถามว่าผู้คนนะครับเริ่มกลัวความรุนแรงในเกมตั้งแต่เมื่อไหร่ ตรงนี้ผมคงต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยในปีนั้นบริษัทที่ชื่อว่า เอ็กซ์ ซี ดี ได้ปล่อยเกมที่มีชื่อว่า Death Race ออกมาครับ โดยมันจะเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นนะครับขับรถทับเจ้าตัวเกรมลินเพื่อที่จะเก็บแต้มเก็บสกอร์ภายในเกม แต่ในเวลาไม่นานหลังจากเกมถูกปล่อยมา ตัวเกมก็ถูกโจมตีอย่างหนักว่ามันเป็นเกมที่ส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงขึ้น รวมถึงถูกร้องเรียนให้แบนเกมนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ พูดได้ว่านี่เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์วงการเกม ที่มีการพยายามต่อต้านเกมที่มีความรุนแรงเลยก็ว่าได้ ต่อมาในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับก็เกิดกระแสการต่อต้านเกมที่มีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากการมาถึงของเกมที่มีชื่อว่า Mortal Kombat ครับเกมนี้อาจจะเป็นเกมโปรดของหลายๆคนนะครับซึ่งมันเป็นเกมแนวต่อสู้เกมแรกที่นำเสนอภาพความรุนแรงแบบจัดหนักจัดเต็มเลยโดยเฉพาะกับท่าไม้ตายภายในเกมนะครับที่รู้จักกันในชื่อว่า Fatality ที่มันเป็นท่าในการฆ่าอีกฝ่ายแบบโหดๆนะครับถึงขั้นเลือดสาดไส้เนี่ยทะลักออกมาข้างนอกเลยโดยกระแสต่อต้านที่เกิดขึ้นนี้นะครับมันหนักถึงขนาดที่ทางรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกาจำเป็นจะต้องเข้ามาควบคุมอุตสาหกรรมเกมด้วยการใช้บังคับให้มีการบอกเรตติ้งของวิดีโอเกมตามเกณฑ์ของคณะกรรมการจัดเรทสื่อซอฟต์แวร์บันเทิงนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า อี เอส อาร์ บี นั่นเองถัดมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงตามมาอีกมากมายครับโดยเฉพาะข้อถกเถียงถึงความเชื่อมโยงกันระหว่างความรุนแรงกับวิดีโอเกมนั่นก็คือเหตุการณ์การสังหารหมู่ที่โรงเรียนมัธยมโคลัมไบโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับระบุว่าวัยรุ่นผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมีชื่อว่าเอริกแฮร์ริสและก็ดีแลนคลีโบโดยทั้งคู่นะครับต่างก็เป็นผู้เล่นที่ชื่นชอบเล่นเกมที่ชื่อว่า Doom ครับซึ่งถือว่าเป็นเกมที่มันเต็มไปด้วยความรุนแรงเลยทีเดียวและในเหตุการณ์ครั้งนี้นี่เองนะครับมันจึงทำให้ผู้คนในสังคมเริ่มจะตระหนักถึงความเชื่อมโยงกันระหว่างเกมและก็ความรุนแรงมากยิ่งขึ้นจนถึงขั้นที่บิลคลินตันนะครับประธานาธิบดีสหรัฐในตอนนั้นถึงกับต้องสั่งให้มีการสืบว่ามีการซื้อขายเกมเหล่านี้ให้กับเยาวชนผ่านช่องทางไหนบ้างนะครับหรือว่ามีวิธีการยังไงบ้างคำถามต่อมาครับก็คือวิดีโอเกมมีส่วนทำให้เกิดความรุนแรงจริงหรือเปล่านะครับจากกระแสการต่อต้านแล้วก็แบนเกมที่มีความรุนแรงประกอบกับการโทษว่าเกมเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในแง่หนึ่งนะครับมันก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงตามมาหลากหลายข้อเลยทั้งจากฝั่งที่มองว่าเกมนั่นแหละผิดเกมนี่แหละเป็นต้นเหตุของความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่งที่มองว่าเกมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับเหตุการณ์ความรุนแรงพวกนี้นอกจากนี้กระแสที่ว่านี้นะครับมันยังทำให้เกิดงานวิจัยหลากหลายชิ้นขึ้นมาบนโลกของเรานะครับที่เขาพยายามที่จะศึกษาหาประเด็นความเชื่อมโยงระหว่างเกมกับความรุนแรงอีกด้วยโดยล่าสุดนะครับก็ได้มีงานวิจัยตัวหนึ่งของสมาคมจิตวิทยาอเมริกันหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า เอ พี เอ ออกมาซึ่งเป็นงานวิจัยที่เก็บข้อมูลจากผลลัพธ์งานวิจัยหลายๆชิ้นนะครับมารวมกันไว้ในชิ้นเดียวทั้งนี้ผลวิจัยตัวนี้นะครับมันชี้ให้เราเห็นว่ามันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะสรุปว่าเกมนั้นก่อให้เกิดการกระทำหรือว่าความรุนแรงแต่อย่างใดมันจะมีก็แต่เพียงแค่ความเชื่อมโยงกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับระหว่างเกมกับความก้าวร้าวของผู้เล่นในที่นี้ผมต้องบอกว่าความก้าวร้าวกับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงเนี่ยเราจะต้องแยกเป็นคนละประเด็นกันนะครับโดยคุณคริสโตเฟอร์เฟอร์กูสันนะครับนักจิตวิทยาและก็นักวิจัยด้านความสัมพันธ์ระหว่างเกมกับความรุนแรงเขาได้บอกไว้ว่า อย่าว่าแต่จะมีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุระหว่างเกมกับพฤติกรรมความรุนแรงเลย เพราะว่าแม้แต่หลักฐานถึงความเชื่อมโยงของทั้งคู่เนี่ยเราก็ยังไม่พบมันนะครับ ก็คือมันไม่มีนั่นแหละ นอกจากนี้นะครับในงานวิจัยของทาง Center for European Economic Research เขาก็ยังพบด้วยนะครับว่าในบางครั้งเกมก็สามารถที่จะลดการเกิดอาชญากรรมในระยะสั้นได้ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ายิ่งคนเราใช้เวลาเล่นวิดีโอเกมมากเท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราจะออกไปก่อเหตุในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะยิ่งน้อยลงไปเท่านั้น แม้ว่างานวิจัยส่วนใหญ่นะครับจะเห็นตรงกันว่าการกระทำความรุนแรงกับเกมเนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย แต่ว่ามันก็จะมีหลายงานวิจัยครับที่ยังคงเห็นแย้งถึงผลกระทบที่เกมมีต่อตัวผู้เล่น ยกตัวอย่างเช่นในงานวิจัยของ Blash Woodman ที่ได้ทำการทดลองโดยแบ่งเด็กออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกัน และก็จะให้เด็กแต่ละกลุ่มนะครับมาเล่นเกม Minecraft ในโหมดที่แตกต่างกันออกไป จากนั้นเนี่ยหลังจากเล่นเสร็จนะครับเขาก็จะลองให้เด็กๆพวกนี้ไปลองจับปืน ปืนจริงๆที่มันพังแล้วนะครับ โดยเด็กกลุ่มแรกนะครับจะได้เล่น Minecraft ในโหมดความรุนแรง ที่ผู้เล่นจะมีปืนที่สามารถที่จะใช้ยิง monster ภายในเกมได้ และในกลุ่มที่สองนะครับผู้เล่นจะได้เล่นโหมดที่เป็นดาบแทนก็คือใช้ดาบมาแทนปืน และในกลุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมดที่ไม่มีอาวุธ และก็ไม่มี monster อยู่ภายในเกมเลย โดยผลการทดลองปรากฏว่าเด็กกลุ่มแรกที่เล่นในโหมดความรุนแรง มีแนวโน้มที่จะหยิบปืนจริงๆ เหนี่ยวไกล และก็ชี้ปืนไปที่ตัวเองหรือว่าผู้อื่นมากกว่าเด็กกลุ่มอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราได้ข้อสรุปว่าเกมมีผลทำให้ผู้เล่นเนี่ยก้าวร้าวมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆ รวมถึงมันทำให้ผู้เล่นมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นน้อยลงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็มีนักวิจัยบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปเหล่านี้ หนึ่งในนั้นก็คือคริสโตเฟอร์ เฟอร์กูสัน โดยที่ตัวเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันระหว่างเกมกับความก้าวร้าว เพราะว่าเขามองว่าผลการทดลองเหล่านี้มันยังอ่อนเกินไปนะครับ หรือว่ามันมีการทดลองที่น้อยเกินไป นอกจากนี้ก็ยังมีนักวิจัยอีกหลายคนครับที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของข้อสรุปดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของงานที่มันเจือปนไปด้วยอคติก็ตามนะครับ หรือว่าการที่เราไม่สามารถที่จะทดลองสิ่งเหล่านี้ซ้ำได้บ่อยๆ ทีนี้กลับมาสู่คำถามที่เราตั้งไปเมื่อตอนต้นกันครับ ว่าเกมมันเป็นสาเหตุของความรุนแรงที่เกิดขึ้นจริงๆไหม หรือมันเป็นเพียงแค่แพะของสังคมเท่านั้น ที่เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะโยนความผิดมาให้เกมทั้งหมดเลย รวมถึงเราควรจะตื่นตระหนกไปกับเกมที่มันมีความรุนแรงหรือเปล่านะครับ ถ้าอิงจากข้อมูลที่กล่าวไปในที่นี้ งานวิจัยทั้งหมดนะครับ มันชี้ให้เราเห็นว่ามันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่เราจะสรุปได้ว่าเกมเป็นต้นเหตุของพฤติกรรมความรุนแรง อย่างไรก็ตามนะครับ นี่มันไม่ได้หมายความว่าเกมจะไม่ส่งผลกระทบอะไรเลยต่อตัวผู้เล่นนะครับ หรือว่าตัวเด็กๆที่เล่นเกม เพราะว่ามันก็จะมีงานวิจัยอีกหลากหลายชิ้นครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าเกมมันทำให้เด็กๆก้าวร้าวขึ้นได้ อาจจะก็จะเหมือนกับที่ผมได้พูดไปนะครับ ว่าความก้าวร้าวกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นจริง มันเป็นคนละประเด็นกัน และนอกจากนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เกมอย่างเดียวเท่านั้น ที่มันจะทำให้มนุษย์คนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งนะครับมีความก้าวร้าวได้ มันก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายใช่ไหมครับที่ทำให้เราเนี่ยก้าวร้าว ดังนั้นถ้าจะให้ผมพูดโดยอิงจากหลักฐานงานวิจัยต่างๆที่มันมีอยู่บนโลกของเรานะครับเราจึงไม่ควรจะรีบตื่นตระหนกว่าเกมที่มันมีความรุนแรงเนี่ยมันจะนำไปสู่เหตุการณ์ร้ายแรงในชีวิตจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยห้ามมองข้ามเรื่องพวกนี้เด็ดขาดเลยนะครับหรือว่าเราเนี่ยควรจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับลูกๆหลานๆของเราที่เขาเล่นเกมเพื่อที่จะคอยบอกว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ถูกอะไรมันเป็นสิ่งที่ผิด ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกม หรือว่าอยากจะมาฟังเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ